เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่ในเกม R Y L อีกรอบนะครับ ก็วันนี้จะมารีวิวสงครามนะครับผม ก็อย่างที่ผมได้เคยบอกไปว่าจุดเด่นของเกมนี้ครับ มันจะมีอยู่สองหลักก็คือการเ, เก็บเวล การฟาร์ม การหาเงิน และอันที่สองก็คือการทำสงคราม หรือการรบ วันนี้นะครับผมจะมาสงครามให้ดูนะครับ จะมาเข้าในสนามรบจริง ๆ เลยตอนนี้ผมมาหาตี้อยู่แต่ก็ยังไม่มีปาร์ตี้ไหนว่างเลยนะครับ ช่วงนี้ก็เผ่าอสูรนะฮะ คนก็เริ่มน้อยลงนะฮะ เผ่ามนุษย์ก็โคตรเยอะเลย เอาแล้วกูไปแมตช์สองทำไมวะเนี่ย สงครามอ่ะมันมีทุกวันนะครับ ตีเสาทุกวัน เออ <laughs> แม่งตีทุกวัน สมมติว่าถ้าเกิดเราเข้าร่วมสนามรบ แล้วเราไปตีเสากับเพื่อน ถ้าเกิดเราฆ่าศัตรูได้เราจะได้ flame ถ้าเกิดศัตรูอ่ะมันมี flame อย่างเงี้ย อย่างเงี้ย เออ รูปยศ ปึ๊บ ถ้าเราฆ่าได้เราจะได้ flame มาเลย แต่ถ้าเกิดเราไปฆ่าศัตรูที่ไม่มี flame เราก็จะไม่ได้อะไรเลย นอกจากด้วยความสะใจ ก็ดีเลยครับ เราในฐานะอาชีพพระเราก็ต้อง ทำการ buff ให้เพื่อนๆ ตอนนี้นะครับฝั่งมนุษย์อยู่ที่ ยี่สิบสาม คนนะฮะ ฝั่งอสูรอยู่ที่ สิบแปด คน โอ้โห แม่เจ้า ไม่เป็นไรนะฮะ ถึงทรัพยากรเราจะน้อยแต่เราต้องมีกลยุทธ์ในการเอาชนะข้าศึก ผมไม่รู้ว่าพี่ๆเพื่อนๆนะฮะที่อยู่ในปาร์ตี้ผมหรืออีกปาร์ตี้นึงนะฮะเขาจะมีความคิดในการเอาชนะข้าศึกในรูปแบบไหนนะครับ เดี๋ยวไปรอรับชมกันเลย ตอนนี้ก็เป็นเวลา ห้าสิบสาม นาทีนะครับ แล้วก็ยังไม่มีการเคลื่อนไหวฝั่งอสูรนะครับ เราเนี่ยไม่ต้องรีบนะฮะ ไม่ต้องรีบปล่อยให้ฝั่งมนุษย์เนี่ยตีเสาไป ตอนนี้มนุษย์มันตีไปได้สามเสานะฮะ เราไม่ต้องรีบเพราะว่าอะไรรู้ไหมทรัพยากรเราน้อย <laughs> เออนั่นแหละ ถ้าเกิดหลายๆคนนะฮะยังไม่เข้าใจว่าฝั่งมนุษย์ฝั่งอสูรมันเป็นยังไงนะฮะทำไมผมเล่นเป็นมนุษย์แต่อยู่ฝั่งอสูรก็อย่าลืมไปดูคลิปแรกนะครับที่ผมได้รีวิวไป อย่าลืมไปรับชมด้วย ช่วงนี้ก็วิวตก ผมอาจจะนานๆทีลงคลิปนะครับ เพราะว่าช่วงนี้มันโควิดรอบสามนะครับ ก็มันก็ต้องมีการรับงานนอก งานก็ต้องหยุดใช่ไหม คือรายได้มันมันไม่เข้าอ่ะ มันก็ต้องหารายได้เสริม แต่ก็จะพยายามที่จะทำคลิปออกมาให้รับชมอยู่บ่อยๆนะฮะ จะพยายามนะครับ อาจจะเป็นอาทิตย์นึงหนึ่งคลิปหรือสองคลิป สู้ต่อไป ทาเคชิ อุ้ย อุ้ยเขาเรียกเราแล้ว พร้อมลุย พร้อมลุย ไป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 อ่าเราเจอข้าศึกแล้ว ผมบอกเลยว่าข้าศึกนี่แต่ละคนโหดมาก โอ้โห โอ้โห มาถึงกูโดนตันเลย เอฟ สอง กด เอฟ สอง กันแปดนะฮะ เราทำอะไรไม่ได้ฮะ นอกจากเราเป็นพระนะฮะ เราก็ต้องคอยชุบเพื่อนนะฮะ แล้วก็มีหน้าที่สตันศัตรู ตื่นทุกคนตื่นนะฮะ อย่ามัวหลับไหลกันชาวไทย ช่วยด้วย แนวหน้าเขารุก แนวหลังกูรับซะงั้น แนวหลังรับรับไม่ไหวนะเฮ้ย ตอนนี้เพื่อนตายนะฮะแต่เราชุบไม่ได้ครับเพราะว่าเราติดโดนสตันอยู่นะฮะจังหวะนี้นะฮะโอ้โหตายแน่ๆเลยเออนั่นไงกูตายอีกแล้ว ผมจะบอกว่าผมเป็นพระนะฮะที่ชุบแล้วอะถ้าเกิดแล้วเพื่อนตื่นขึ้นมาแล้วฆ่าได้เราก็จะได้เฟรมนะฮะเราก็สบายไม่ต้องทำไม่ต้องฆ่าใครก็คือไม่ต้องบวกไม่ต้องอะไรอะชุบเพื่อนอย่างเดียวกด เอฟ หนึ่ง ถึง เอฟ แปด อะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้เออชุบเข้าไปชุบเข้าไป กดรัวๆไปเพื่อนตายก็กดรัวๆกดรัวๆกดรัวๆเอาไม่ได้แบบอยู่ไกลเกินไปมันอยู่ไกลเกินไปมึงตายตรงไหนวะมึงตายไกลเกิน เพื่อนน่ะเพื่อนนายตายไกลเกินไป ควายควายตายมีควายด้วย <laughs> เกมนี้มีควายด้วยวะ เอฟ แปด เอฟ แปด กูเลย เอฟ เก้า ได้ไงโอ้ยมันตายไกลเกินไปอะผมไม่ชุบไม่ถึงอะ บอกเลยว่า คือ คือมันเยอะเกินไปอะครับมนุษย์ยี่สิบแปดคนนะฮะต่อให้เราบวกกันซึ่งซึ่งหน้ายังไงก็ไม่ไหวนะฮะมันเยอะเกินไป เออวิ่งเลยวิ่งเลยวิ่งเลย ชุบสามสี่สามสี่ชุบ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  โอ้โหเห็นกูชุบเพื่อนนี่ไม่ได้นะลุมฆ่ากูทันทีเลยเนาะ โอ้โห มึงนี่ก็ดักกูเกิดใช่ไหม มึงดักกูเกิดใช่ไหมไอ้ข้าพเจ้าฮะ มึงดักกูใช่ไหม ฮะ โอ้โหนี่มันยำตีนชัดๆ อ้าวรอบนี้ไม่อยู่วะ รอบนี้ไม่อยู่เฝ้าก็เสร็จสิครับ ไม่มีคนเฝ้าก็เสร็จสิครับโอ้โห ตอนนี้เป็นเวลาสิบสี่นาทีนะฮะเสาแรกของอสูรมาแล้วครับโอ้โหทีนี้ก็รอนะครับรอเอ่อนักเวทนะฮะจะวิ่งขึ้นไปข้างบนนะฮะเพื่อทำการเรียกหรือทำการอะไรวะ teleport เออเขาก็จะ teleport เราไปจุดที่เขาวิ่งนะฮะ ก็ต้องรอนักเวทวิ่งไป ผมไม่รู้ว่าทั้งหมดเนี่ยที่เขา on ยี่สิบสองคนเนี่ยเขาหายไปไหนหมดวะเนี่ยมาแล้วมาแล้วมา ไฟ สู้อย่างนู้นเนี่ย รอมันฟื้นขึ้นมาเราก็ค่อยสตันมันอีกทีรอบนึง สตันเออ อ้าวเพื่อนเรียกไปบนสิครับก็เสร็จสิฮะจังหวะนี้นะฮะลุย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  อุ้ย อ๋อ อ๋อ ช่วยด้วย ช่วยด้วย มันเรียกกำลังเสริมมาแล้วมันเรียกกำลังเสริมมาแล้ว ช่วยด้วย ช่วยด้วยโอ้โหไม่มีใครช่วยสักคนเลย ตอนนี้ถึงเวลาสี่นาทีนะฮะเราเราต้องวิ่งไปข้างล่างนะครับขออย่างเดียวขอให้ได้สักเสานะฮะ ขอสักเสาหนึ่งนะฮะฝั่งมนุษย์ค่อนข้างเยอะมาก โหผมตีแรงมากครับตีเข้ายี่สิบสี่ก็แรงดีเหมือนกันนะฮะไล่เวทดีกว่าคือจะให้ตีเสาตอนนี้เหลือเวลาเก้าสิบวิโอ้โหทันไหมเนี่ย อย่าบอกนะ ฉันจะไม่ได้สักเสาเลย หกสิบวิ ขอละเสานี้ขอละ วู้ ได้แล้วเว้ยทีนี้กูเฝ้าแล้วกันกูเฝ้าละ กูไม่ไปไหนแล้วกูเฝ้าละทีนี้เสาข้างล่างเราก็ได้เสาข้างบนเราก็ได้นะฮะตอนนี้เวลาสามสิบห้าวินะฮะถ้าเกิดว่าเราได้สองเสานี้คือเราชนะเลยนะ ตอนนี้ใกล้หมดเวลาแล้วฮะเหลือห้าวินาทีนะครับ ซึ่งผมไม่รู้ว่าใครจะเป็นผู้ชนะนะครับต้องรอลุ้นต่อไป ตอนนี้ก็หมดเวลาแล้วครับมนุษย์ชนะโอ้ มนุษย์ชนะมนุษย์เป็นเสากลาง สุดยอด ตอนนี้ก็จบสงครามเป็นที่เรียบร้อยนะฮะก็ฝั่งมนุษย์เป็นฝ่ายชนะไปนะครับสุดท้ายนะครับอย่าลืมไปโหลดมาเล่นเกมนี้นะครับเป็นเกมฟรีนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับไปโหลดมาเล่นกันเยอะๆนะครับคุณผู้ชมอยากจะเลือกฝ่ายไหนแล้วแต่คุณผู้ชมเลยนะครับโอเคครับสำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้ดีกว่าละครับอย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องผมด้วยนะครับผมวันนี้ก็ลาไปก่อนบ๊ายบาย จุ๊บๆ